รอบการใช้ชีวิตของคุณให้มันไม่เต็มที่ก็ให้คุณทำลายกรอบเหล่านั้นซะแล้วก็สร้างกรอบแล้วก็กฎเกณฑ์ใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณ
อืม ค่ะ อืมนะอาจจะไม่ต้องตีกรอบแบบแน่นเอียดก็ได้แบบพอดีพอดีมีมีขอบเขตนิดนึงแล้วก็พยายามค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองอยากทำอะไรสิ่งไหนที่ตัวเองมีทำแล้วมีความสุขนำว่าทำไปเถอะถ้าเกิดมันไม่เดือดร้อนใครแล้วมันไม่ผิดกฎหมายแล้วก็มันไม่ผิดต่ออะไรเลยสักอย่างหนึ่งก็ทำไปเนาะเพราะว่าสิ่งที่มีความสุขอะเราไม่รู้ว่าเราจะหาความสุขได้นานแค่ไหนเราจะไม่รู้ว่าอายุเราจะอยู่ได้
อืม อืม
แค่นี้วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้หรืออีกกี่ปีอ่าปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัวเองเนาะบอกคนอื่นแล้วก็บอกตัวเองด้วย <laughs> อ่ะ
อ่ะต่อไป
นะและสุดท้ายเขาบอกว่าสร้าง vision board อ่าเขาบอกว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวเพราะเป็นวิธีที่ช่วยเปิดโอกาสให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จและก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมีเป้าหมายอืม
ใช่ Vision Board ของเรานะคะคุณผู้ชมก็อย่างที่แบบว่าปีนี้อะไรเป็นเป้าหมายของน้ำบ้าง
อืม ปีนี้เหรอ
อืมปีใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นเนี่ย
นำว่าชีวิตน้ำคิดอย่างเดียวว่าการทำงานแล้วก็อนาคต
Vision Board ก็เขาบอกว่าให้หา
อืม ของน้ำต้องมีจุดหมายคือการทำงานพยายามไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆอืม
อืม ให้บอกว่าถ้าเกิดว่าของน้ำเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็อนาคตที่ดี
อืม อนาคต
น้ำมองเห็นถึงความสำคัญของครอบครัวให้หารูป
อืม แค่แบบอยากให้แบบพ่อแม่สบายคือพ่อแม่แก่แล้วไม่ต้องทำงานแค่นี้คือ่โอเคพอใจแล้วอะไรอย่างนี้
อ่า ใช ก็ vision board ก็ของน้ำอาจจะเป็นแบบรูปภาพของพ่อแม่แปะไว้ตามฝาผนังให้เราสามารถมองเห็นได้ง่ายแล้วบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคือจุดมุ่งหมายของเราที่แบบว่าเฮ้ยเราจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นสบายนะ
อืม อืม ค่ะ
สำหรับบวย vision board บวยก็คงจะติดรูปซูเปอร์จูเนียร์ <laughs> ดาราเกาหลีไว้ที่บอร์ดคุณผู้ชม
เป็นอะไรที่
ไม่ใช่เราจะได้มีแรงบันดาลใจทำงานทำงานเพื่ออะไรทำงานเพื่อที่จะเอาตังค์ไปเกาหลีไม่จุดมุ่งหมายของแต่ละปีมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณผู้ชมคือปีที่แล้วก็มีเป้าหมายอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็ไปไม่ถึงฝั่งสักทีปีนี้ฉันก็เลยตั้งเป้าหมาย
ไม่ชอบเลย ใช่ใช่ แต่น้ำ แต่น้ำคือในในคือตอนนี้เหมือนเหมือนรู้สึกว่าตัวเองโตแล้วเหมือนเมื่อก่อนเคยเกเรเคยทำให้พ่อแม่เสียใจเคยทำให้พ่อแม่ร้องไห้มีน้ำตาก็เลยแบบตอนนี้รู้สึกแบบเฮ้ยโตแล้วอยากทำอะไรดีๆให้ท่านบ้างอะไรเงี้ยคือบางทีแบบเหนื่อยเหนื่อยกลับมาจากทำงานโทรหาพ่อหาแม่เฮ้ยน้ำตาไหลก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบเออต่อไปเนี้ยหนูหนูแค่แบบมีพ่อมีแม่แค่นั้นหนูสบายใจแล้วเออแล้วก็อยากทำให้ท่านมีความสุขแค่เนี้ยคือโอเคชีวิตหนูต้องการแค่แค่นี้อะไรเงี้ย
อีกรอบ อืม ใช่หรือไม่ก็ เอออาจจะหานั่นแหละที่อยากจะพาพ่อแม่ไปเที่ยวมีรูปพ่อแม่วางไว้แล้วก็มีรูป
เออ อืม
สถานที่ท่องเที่ยวแปะไว้บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้พ่อแม่ฉันว่างเดี๋ยวฉันจะต้องพาพวกเขาไปเที่ยวให้ได้อย่างนั้นก็เป็น
อืม อืม
vision board อีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เรามองเห็นเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่สม่ำเสมอและให้เรามีแรงบันดาลใจแรงผลักดันให้เราสามารถไปถึงจุดตรงนั้นได้
อืม ใช่แล้วนะคะอืมนี่แหละก็เป็นแนวทางดีๆ
อืม
ก็คือเขาแบบชี้ทางชี้นำเออแล้วแต่ว่าคนอื่นจะทำตามที่เราบอกกันไปหรือเปล่า
ใช่
แต่ว่าช่วงหน้า
อ่า
Special ดาราก็ยังมีรอคุณอยู่ค่ะ รอติดตามชมสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงสุดท้ายของรายการนะคะกับช่วง Special ดาราค่ะเป็นประจำของทุกวันเรื่องราวของดาราเนี่ยเรามีมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยแต่วันนี้ก็ถึงคิวของสาวสวยใช่ไหม
ใช่แล้ว อ่าสาวสวยสดใส
อ่า ค่ะ
น่ารักแล้วก็เป็นดาวคลื่นลูกใหม่ของวงการบันเทิงไทยกับเธอคนนี้ค่ะเอสเธอร์สุปรีลานะคะหรือว่าชื่อเล่นว่าเอสเธอร์นั่นเองหลายๆคนอาจจะรู้จักเธอกันเป็นอย่างดีในเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพอ่า
ค่ะ ค่ะ แหม
แน่นอนว่าที่บ้านไม่มีใครไม่ดูแล้วก็ไม่มีใครไม่รู้จักสุภาพบุรุษจุฑาเทพกันเนี่ย
เพราะว่าติดละครเรื่องนี้กันงอมแงมมาก
ใช่เออรู้สึกว่าเธอจะเป็นนางร้ายนะในเรื่องนี้แล้วก็แสดงคู่กับหนุ่มเจมมาเออในตอนภาคสุดท้ายของสุภาพบุรุษจุฑาเทพอ่ะเป็นนางร้ายแล้วก็ได้ฝากนั่นแหละค่ะเออผลงานในเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพก็ทำให้เธอเนี่ยเป็นที่ติดตาติดหูคนมากขึ้นว่าเอสเธอร์อ่ะ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทราบผลงานเบื้องลึกของเธอมาทราบประวัติของเธอกันก่อนดีกว่าเขาบอกว่าชื่อจริงนะคะเธอชื่อว่าเอสเธอร์นามสกุลสุปรีลีลานะคะเป็นนักแสดงชาวไทยสังกัดไทยทีวีสีช่องสาม แล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาในระดับอุดมศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเองซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเดียวกับพิธีกรคนสวยของเราอีกคนนึงค่ะน้องแนทของเรา
อืมใช่แล้วค่ะ
อ่าเขาบอกว่าเอสเธอร์เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อู้แม่เจ้าเธอเด็กกว่าฉันก็อีก
สามสิบเจ็ด
โอ้ตายแล้วแสดงว่าเธอกว่าจะผ่าน
อืม น้องยังไม่ยี่สิบเลยนะ
ก็จะผ่านมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ยแสดงว่าแบบโอ้ยคือเขาอายุขนาดนี้แล้วเขามาถึงจุดจุดนี้ได้แสดงว่าเขาก็ถือว่าใช่เป็นคนเก่งคนหนึ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตไปในระดับหนึ่งแล้วนะเขาบอกว่าเธอเป็นลูกครึ่งไทยมาเลเซีย
เก่ง ค่ะ
นับถือศาสนาคริสต์โดยคุณพ่อเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นคนมาเลเซียนะคะแล้วก็เธอเนี่ยมีพี่น้องสามคนเอสเธอร์เนี่ยเป็นบุตรสาวคนโตนั่นเองเขาบอกว่าเธอจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติฮีสฟิลด์นะคะและปัจจุบันนี้ก็ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพอย่างที่เราบอกกับคุณผู้ชมไปแล้วส่วนงานด้านวงการบันเทิงนะคะเขาบอกว่าเธอเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุสิบสองโอ้โห
อืม อืม ค่ะ สิบสองเจ็ดปี
ตอนนั้นสิบสองเนี่ยฉันยังเด้นโดดยางขายข้าวแกงอยู่เลยกับเพื่อนข้างบ้าน
ฉันยังขี้เหร่แบบดูไม่ได้กันเลย
ยังวิ่งไล่จับเล่นตีจับกันเลยค่ะคุณขาแต่เธอเนี่ยเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วนะเขาบอกว่าเธอเนี่ย
<laughs> อืม
เอ่อถ่ายแบบให้กับนิตยสารวัยรุ่นแล้วก็โฆษณาต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ตอนอายุสิบห้า
ค่ะ
ก็ได้เข้าประกวด Miss Kawaii อ่ะแปลเป็นภาษาไทย Miss น่ารักปะภาษาญี่ปุ่นคาวาอิเกิล
คาวาอี้อืม
คาวาอิคาวากิแล้วก็จนอายุสิบเจ็ดเนี่ยได้เอ่อได้มารับบทเป็นผู้ใหญ่ทับทิมในละครซิทคอมเรื่องล้วงตามหาชนแล้วก็เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะเอ่อจากเรื่องเอ่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพอย่างที่เราบอกกันไปแล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะก็คือละครเรื่องบ่วงนั่นเองแล้วก็เขาบอกว่า
ค่ะ อืม
เออปัจจุบันนี้นะคะเธอก็มีผลงานนะคะเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นละครเอ่อเรื่องบ่วงนะคะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ละครแผนร้ายพ่ายรักนะคะเอ่อรู้สึกว่าเรื่องนี้นะจะแสดงกับหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งในวงการบันเทิงไทยคุณฟิล์มรัฐภูมิ
อืม
อ่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังเอ่อแสดงละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพอย่างที่เราบอกกันไปนั่นเองแล้วก็
ค่ะ
มีผลงานการถ่ายแบบโฆษณาโฆษณาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็
อีวงอีเวนต์เนาะ
ใช่ด้วยอายุที่เธอเนี่ยยังอายุแบบสิบเก้าหยกยนยี่สิบหย่อนยนใช่ก็คือยังยังคงจะมีผลงานเข้ามาให้เราติดตามชม
ยังอายุแบบน้อยอยู่เลย อืม แล้วก็ยังมีความพัฒนาในด้านของรูปร่างและก็หน้าตาอีกเยอะ
กันได้เรื่อยๆใช
อืมเพราะน้องแบบก็ถือว่ายังเด็กอยู่เลยนะเออ
่ ใช่ยังเด็กอยู่เลยเด็กกว่าฉันนี่ก็คือเด็กมากแล้วนะ
ไว้
คือเด็กจริงๆเอ้ย
อ้า ยจะบอกว่าตัวเองเด็ก
อ้าวคุณผู้ชมดิฉัน ยังอายุยี่สิบอยู่เลยนะคุณผู้ชมบอกว่าโอ้หน้า
หน้าตาเธอไปไกลแล้วจ้าบัวจ้า
ไปแล้วไปไกลกว่าอายุแล้วเฮ้ยแต่ดิฉันยังอายุยี่สิบอยู่จริงๆนะคะคุณผู้ชมคะดูบัตรประชาชนได้เออนั่นแหละ
กล้าพูด
เดี๋ยวฉันก็จะต้องมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่าเดิมคุณผู้ชมคะเดี๋ยวรอทำงานเก็บตังค์
นี่เธอห่างกับฉันตั้งสี่ปีเลยเหรอเนี่ย
หรือหาสามีรวยๆได้ก่อนนะคะคุณผู้ชมฉันจะเอาตังค์ไปเหลาคางเหลาหน้าไปเสริมจมูกไปเสริมนม
จะเอาอะไรมาเหลาอีกเนี่ย คือกัดฉันปะเนี่ยเรื่องหน้าเนี่ยกัดฉันป้าถามจริง
ไม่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 เป้าหมายอีกชีวิตหนึ่งในปีหน้าที่ฉันต้องทำให้ได้ หาผู้ชายดีๆ
คือหาสามีเกาหลี
อ่ะ เกาหลีไม่ใช่คุณผู้ชมฟังก่อนเกาหลีคือฉันชอบแต่ฉันไม่ได้ชอบคนเกาหลีทั้งประเทศนะคุณผู้ชมนะ
เป็นที่ตั้ง อืม อืม ชอบแค่บางคน
ฉันชอบ ฉันชอบแค่ซูเปอร์จูเนียร์แค่นั้นเออแค่นั้นจริงๆเอ้ยคนเรามันก็มีอะไรที่แบบมันชอบไม่เหมือนกันใช่ป่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชายอย่างเงี้ยเฮ้ยเก็บตังค์ปีหน้าไปดูบอลที่อังกฤษอะไรอย่างนี้บินไปดูบอลฉันก็เก็บตังค์เหมือนกันเก็บตังค์ไปเกาหลีเอาตังค์ไปให้ผู้ชายที่ฉันชอบแม้ว่าเขา
อ่า เลิศเลิศเก๋ๆอื
แม้ว่าเขาจะไม่ชอบฉันก็ตามหรือไม่รู้จักฉันก็ตามแต่ให้ฉันได้ไปเห็นหน้าเขา
ม แต่ฉันมีความสุข
ใช่แค่ฉันมีความสุขฉันก็พอใจ
โอเค นั่นก็คือเป้าหมายในชีวิตอืม
ใช่เป้าหมายในชีวิตนอกจากการที่จะดูแลพ่อแม่ทำอะไรต่างๆให้พ่อแม่แล้วอันนี้พ่อแม่ก็เข้าใจว่าเฮ้ยลูกมันชอบก็ปล่อยมันไปเถอะ
อืม
เอ้ยแต่ฉันก็เป็นเด็กดีไง
แม่บอกดิฉันช่วยเก็บตังค์นะ
แต่ฉันก็เป็นเด็กดีฉันไม่เคยทำอะไรให้พ่อแม่เสียใจพ่อแม่ก็เข้าใจฉันนะนะคะ
อืม
ใช่ไหมคะคุณแม่ขาใช
ก็ได้นะอย่างนี้ฉันรู้สึกว่าเธอจะอ้อนแล้วแหละ
่ ใช่เนาะคุณแม
แม่สองห่มื่นนะ <laughs> อะไรอย่างงี้
เออแม่สองหมื่นนะค่าตั๋วเครื่องบินไปเกาหลีไม่ไม่ไม่ฉันบอกแม่แล้วว่าฉันจะเก็บตังค์ไปเองแล้วฉันก็จะพาแม่ฉันไปด้วย
นะ เออ จ้าเด็กดี
ก่อนอื่นต้องหาสามีรวยๆอยู่ที่เมืองไทยก่อนดีกว่า
ความคิดดีเลิศนะ
หาแฟนที่เขาเลี้ยงเราได้
อ่ะฝากผลงานของ
คุณเอสเธอร์ไว้ด้วยละกันเนาะว่าเดี๋ยวเธอเพิ่งอายุยี่สิบเองเดี๋ยวคงจะมีผลงานมาให้เราติดตามชมกันเยอะแยะมากมายเลยยังไงก็ใครชื่นชอบในผลงานของเธอก็อย่าลืมติดตามผลงานของเธอกันให้ดีก็แล้วกันอืม
นี้ ดีกว่า ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่สำหรับวันนี้ค่ะเวลาของเราก็หมดลงแล้วแต่ก่อนจะจากกันไปค่ะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงนั่นก็คือ
ใช่
บี วัน นั่นเองที่ช่วยคุณนั้นขาวเนียนสว่างกระจ่างใสค่ะ
และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซีวีนะคะที่ช่วยให้ผิวของเออที่ช่วยหุ่นของคุณผู้หญิงเนาะ
หุ่นของคุณนั้นสวยอ่า
สวยเนียนกระชับสมสัดส่วนอ่า
ค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะอย่างที่น้ำบอกว่า
ค่ะ เวลาหมดลงแล้ว
ก็ ใช่เวลาหมดลงแล้วน่าเสียดายจริงๆก็คุณผู้ชมนะคะปีใหม่แล้วก็ยังสามารถกลับมาชมพวกเราได้อีกเช่นเคยทางช่อง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ไอ เอ็นที วี แล้วก็ ที วี ดี ที่นี่ที่เดียวสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ